เดอะพาร์คแลนด์เพชรเกษม 56 จองออนไลน์วันเดียว 29 กันยายนนี้ เวลา 11 นาฬิกาถึง 15 นาฬิกา ที่เว็บไซต์ onlinebooking.naraiproperty.com ก่อนวันจอง สิ่งสำคัญที่ห้ามลืม 1. สร้างบัญชีผู้ใช้ โดยท่านสามารถกรอกข้อมูลส่วนตัวและอีเมล เพื่อตั้ง Username และ Password เพื่อใช้เข้าสู่ระบบจองในวันจอง 2. ศึกษาข้อมูลโครงการ โดยท่านสามารถเลือกยูนิตที่ท่านสนใจเอาไว้ 2-3 ยูนิตเป็นอย่างน้อย เผื่อกรณีที่มีคนจองไปก่อนหน้าแล้ว โดยท่านสามารถหาลิงก์ที่ใช้ในการสร้างบัญชีผู้ใช้ และศึกษาข้อมูลโครงการเพิ่มเติม ได้จากทางโพสต์ Facebook 3. เตรียมบัตรเครดิต โดยท่านต้องเช็คว่าบัตรได้ถูกเปิดใช้งานแล้ว และมีวงเงินพอสำหรับการจอง โดยมีวงเงินไม่ต่ำกว่า 5,000 บาท และสุดท้าย เตรียมมือถือที่ผูกกับบัตรเครดิต เพื่อรอรับรหัส OTP และใช้กรอกเข้าในระบบเพื่อตัดบัตรเครดิตค่ะ ขั้นตอนที่ 1 เข้าเว็บ onlinebooking.naraiproperty.com ท่านสามารถล็อกอินได้ด้วย Username และ Password กรณีที่สมัครด้วยอีเมล หรืออาจจะเข้าสู่ระบบได้ผ่านทาง Facebook หรือ Google Account ตามที่ท่านได้ลงทะเบียนไว้ก่อนล่วงหน้าค่ะ และเมื่อกดเข้าสู่ระบบ ก็จะเจอยูนิตที่เปิดจองค่ะ ขั้นตอนที่ 2 เลือกห้องชุดที่สนใจและต้องการ โดยสถานะห้องสีขาวแสดงว่าห้องนั้นเป็นยูนิตว่าง สถานะสีส้มคือรอชำระเงิน และสถานะสีแดง คือสถานะที่จองแล้วค่ะ ตัวเลขห้องชุดจะมีทั้งหมดอยู่ 4 หลักด้วยกัน 2 เลขหน้าคือเลขชั้น และ 2 เลขหลังคือเลขตำแหน่งห้องค่ะ หากท่านสนใจห้องไหนและยังเป็นยูนิตที่ว่าง ท่านสามารถคลิกเข้าไปดูรายละเอียดได้เลยค่ะ ขั้นตอนที่ 3 ให้ท่านตรวจสอบรายละเอียดห้องชุดที่ท่านจะจอง รวมไปถึงข้อมูลผู้จองให้ถูกต้อง เมื่อข้อมูลทั้งหมดถูกต้องเรียบร้อยหมดแล้ว ให้ท่านกดปุ่มสีเขียว เพื่อยืนยันการจองได้เลยค่ะ ขั้นตอนที่ 4 กรอกข้อมูลบัตรเครดิตให้ครบถ้วน แล้วกดปุ่มชำระเงิน โดยท่านมีเวลาในการดำเนินการภายใน 10 นาที หากท่านดำเนินการไม่แล้วเสร็จ ห้องนั้นจะถูกยกเลิก และท่านต้องดำเนินการเลือกใหม่อีกครั้งค่ะ เมื่อท่านกรอกข้อมูลบัตรเครดิตเรียบร้อยหมดแล้ว ให้ท่านอ่านข้อตกลงและเงื่อนไข พร้อมกับคลิกยอมรับ และกดปุ่มชำระเงินได้เลยค่ะ ขั้นตอนที่ 5 จะถือว่าการจองของท่านเสร็จสมบูรณ์ และจะได้รับ SMS ยืนยันการจอง รวมถึงท่านสามารถดาวน์โหลดใบจองและใบเสร็จชั่วคราวได้ด้วยค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะ 5 ขั้นตอนง่ายๆสำหรับการจอง Online Booking โครงการเดอะพาร์คแลนด์เพชรเกษม 56 แล้วพบกันนะคะ วันที่ 29 กันยายนนี้ 11 นาฬิกาถึง 15 นาฬิกา ที่เว็บไซต์ onlinebooking.naraiproperty.com ค่ะ